วันนี้ค่ะพาไปดูอีกหนึ่งแฮชแท็กนะคะคุณผู้ชมก็คือแฮชแท็กนี้ค่ะสภาล่มนะคะวันนี้เนี่ยเป็นประเด็นตั้งแต่เช้าเลยค่ะเพราะว่ามีเรื่องของสภาล่มนะคะสภาล่มเกิดอะไรขึ้นอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะวันนี้ค่ะสามสิบมิถุนายนตั้งแต่ช่วงเช้าก็คือ เก้าโมงครึ่งที่ผ่านมาที่รัฐสภามีการประชุมสภาผู้แทนราษฎรก็มีคุณชวนหลีกภัยประธานสภาทำหน้าที่เป็นประธานในการประชุมนะคะ มีสมาชิกที่มาลงชื่อในรอบแรกเนี่ยไม่ถึงหนึ่งร้อยคนจากสี่ร้อยแปดสิบสามคนค่ะคุณชวนก็ให้เปิดหารือประเด็นปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน จนถึงเวลาประมาณ สิบโมงสี่สิบห้า เกือบเกือบ สิบเอ็ดโมงอ่ะนะคะองค์ประชุมจึงครบค่ะก็ช้ากว่ากำหนดไปประมาณหนึ่งชั่วโมงทางด้านของนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วนะคะสสพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็ได้ขอหารือโดยมีการหยิบยกมาตรการการเดินทางเข้ามาในพื้นที่ของกรุงเทพมหานครที่เป็นพื้นที่สีแดงเข้มบอกว่าขอให้ประธานขอไปยังจังหวัดไม่ให้กักตัวเพื่อที่สมาชิกสภาผู้แทนจะได้เดินทางมาปฏิบัติหน้าที่กันได้สะดวก คุณชวนก็ได้ชี้แจงว่าทำหนังสือขออนุญาตและโทรศัพท์ส่วนตัวไปยังเลขาสมช.แล้วเพื่อให้สสปฏิบัติหน้าที่ได้โดยไม่ต้องกักตัวส่วนจะงดการประชุมสภาไปหรือไม่คุณชวนก็บอกว่าต้องให้มีการประชุมร่วมกันสามฝ่ายมีตัวแทนครม.สสจากฝั่งรัฐบาลสสจากฝ่ายค้านโดยหากยังมีมติอย่างไรก็พร้อมที่จะปฏิบัติตามแต่ถ้ายังไม่มีมติออกมาก็ต้องเดินหน้าประชุมสภาต่อไปค่ะ ทางด้านของคุณพิจารณ์ชาวพัฒนพงศ์นะคะสสพรรคก้าวไกลก็มีการหารือเรื่องของข้อห่วงใยในการประชุมกรรมาธิการงบประมาณที่ประกาศหยุดประชุมหนึ่งสัปดาห์จึงกังวลว่าเดี๋ยวอาจจะล่าช้าไม่ทันกรอบหนึ่งร้อยห้าวันจะไปพิจารณาอย่างเร่งรีบในตอนท้ายอีกหรือไม่ก็เลยเสนอให้เลื่อนการพิจารณาข้อบังคับการประชุมใหม่ขึ้นมาเพื่อแก้ไขข้อบังคับให้สามารถประชุมออนไลน์ได้ซึ่งคุณชวนก็มีการชี้แจงนะคะว่าเป็นห่วงเรื่องของการประชุมงบประมาณเช่นเดียวกันซึ่งได้มีการพูดคุยกับรองประธานกรรมาธิการงบประมาณเรียบร้อยแล้วแต่การเลื่อนประชุมหรือการงดประชุมกรรมาธิการเป็นอำนาจของประธานแต่ละคณะ ในขณะที่คุณวิรัชรัตนเศรษฐ์นะคะประธานคณะกรรมการประสานงานพรรคร่วมรัฐบาลก็ชี้แจงถึงการงดประชุมกรรมาธิการงบประมาณเนื่องจากไม่แน่ใจในสถานการณ์ภายในนะคะณขณะนี้นะคะก็มีความกังวลเหมือนกันนะคะทีนี้เนี่ยประเด็นปัญหาค่ะที่เกิดขึ้นจากเรื่องของ สภาล่มเนี่ยนะคะคุณผู้ชมก็คือว่าหลังจากที่มีการประชุมนะคะ หลังจากที่มีการประชุมเนี่ยค่ะ เอ่อ ที่ประชุมเข้าสู่วาระการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติวัตถุอันตรายที่คณะกรรมาธิการพิจารณาเสร็จแล้ว โดยก่อนลงมติรายมาตรา คุณชวนก็ได้มีการกดออดเรียกสมาชิกหลายครั้งนะคะ ให้เข้าห้องประชุม เพื่อตรวจสอบองค์ประชุม รวมทั้งพยายามอภิปรายการทำหน้าที่ของสส เพื่อดึงเวลาให้สมาชิกเข้าห้องประชุม แต่ว่าก็ไร้ผลนะคะ คุณชวนก็บอกว่าที่ต้องกดออดเรียกสมาชิกตั้งหลายครั้ง เพราะหวังดีกับคนที่มาลงชื่อประชุม เวลาการเลือกตั้งจะทราบว่าอยู่หรือไม่อยู่ในห้องประชุม จะเป็นเหยื่อของคู่ต่อสู้ได้อย่างไร และขอพักการประชุมก่อน สิบห้า นาที เพื่อจะรอให้องค์ประชุมครบ ทั้ง ทั้ง ทั้งที่มีสมาชิกลงชื่อเข้าประชุมตั้ง สามร้อยเจ็ด คน ภายหลังจากที่มีการพักการประชุมไป สิบห้า นาทีนะคะ ที่ประชุมสภาก็กลับมาประชุมอีกครั้งหนึ่งค่ะ คุณชวนก็ได้ขอให้ทุกคนแสดงตัวโดยให้เวลาสมาชิกอีกเกือบ สิบ นาที ทำให้นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ สสเชียงใหม่พรรคเพื่อไทย ลุกขึ้นกล่าวนะคะว่าตนเองเนี่ยได้เดินไปดูเลขที่หน้าจอคอมของเจ้าหน้าที่แล้ว ขึ้นตัวเลขเพียงแค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ กว่าคน ซึ่งกฎหมายที่จะพิจารณาเป็นกฎหมายสำคัญที่รัฐบาลเป็นผู้เสนอ หากรัฐบาลไม่เอากฎหมายนี้ พวกตนก็ไม่เอา ก็ขอให้ปิดการประชุม จนกระทั่งเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีนะคะ คุณชวนก็ได้ประกาศต่อที่ประชุมว่ามีสสที่แสดงตน สองร้อยหก คนในห้องประชุม ขณะที่องค์ประชุมจะต้องมี สองร้อยสี่สิบสอง คน ถือว่าไม่ครบองค์ประชุม จึงขอปิดการประชุมค่ะ เป็นที่มาของ แฮชแท็ก วันนี้นะคะ สภาล่มค่ะ ก็พอไปตรวจเช็คดูว่า เอ๊ะ แล้วทำไมถึงไม่เข้าสภากันค่ะ ปรากฏว่าโดยส่วนใหญ่วันนี้เนี่ย คนที่เข้าประชุมนะคะ เป็นสสพรรคฝ่ายค้านค่ะ ก็เลยทำให้องค์ประชุมเนี่ยไม่ถึงครึ่งนะคะ มีการไปดูด้วยนะคะ คุณผู้ชมแบบดูละเอียดเลยอะค่ะ ว่าจำนวนที่มาแสดงกันเนี่ยนะคะ สำหรับฝั่งของภาค ภาครัฐบาลที่มาแสดงตนกันที่บอกว่าน้อยน้อยน้อยเนี่ยน้อยยังไง อ่ะเดี๋ยวเราพาไปดูนะคะ อันนี้เป็นข้อมูลที่กอย่าได้มาจากทาง เอ่อ Twitter นะคะ ที่เขามีการแชร์ข้อมูลนี้กันนะคะ โดยทางประชาธิปัตย์เนี่ยค่ะ จาก เอ่อ สี่สิบแปด คนนะคะ มีการแสดงตน สามสิบเจ็ด คน ก็ถือว่าสูงนะคะ พรรคประชาธิปัตย์มี สี่สิบแปด แสดงตน สามสิบเจ็ด พรรคพลังประชารัฐค่ะ จาก หนึ่งร้อยยี่สิบ คน แสดงตน เก้า คนนะคะ จาก หนึ่งร้อยยี่สิบ คน แสดงตน เก้า คน พรรคภูมิใจไทยค่ะ จาก หกสิบเอ็ด คน แสดงตน แปด คนค่ะ พรรคชาติไทยพัฒนาจาก สิบสอง คนแสดงตน ห้า คนนะคะ จุดโฟกัสเนี่ยก็เลยไปอยู่ที่พรรคพลังประชารัฐกับพรรคภูมิใจไทยนี่แหละค่ะคุณผู้ชมว่าตัวเลขของสมาชิกเนี่ยตั้ง หนึ่งร้อยยี่สิบ คน แต่มีผู้แสดงตน เก้า คนเท่านั้นเอง แล้วก็ภูมิใจไทยเนี่ยจาก หกสิบเอ็ด แสดงตนเพียงแค่ แปด คนนะคะ วันนี้ทางฝั่งของพรรคฝ่ายค้านโดยเฉพาะอย่างยิ่งพรรคก้าวไกลเนี่ยมีการออกมาแถลงหน้าที่ประชุมสภาเลยนะคะนำโดยคุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศรค่ะที่ออกมาแถลงนะคะ ใจความสำคัญก็คือบอกแบบนี้ค่ะบอกว่าการประชุมสภาที่ล่มในวันนี้เนี่ยพรรคก้าวไกลยืนยันว่าเป็นการละเลยต่อหน้าที่ และเป็นการไม่ให้ความสำคัญของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พรรคฝ่ายรัฐบาล ตอนนี้ประชาชนได้รับความเดือดร้อน จากการละเลยหน้าที่ของรัฐบาลในฐานะฝ่ายบริหารเพียงพอแล้วนะคะ คุณรังสิมันต์โรมค่ะ ก็มีการทวีตเหมือนกันนะคะ จากจำนวนผู้เข้าประชุม สองร้อยหก คนที่ไม่ถึงกึ่งหนึ่งเนี่ยนะคะ บอกว่ารัฐบาลพึ่งไม่ได้ไม่พอ สภาก็มาล่มอีกในวันที่ประชาชนเดือดร้อน วัคซีนก็ฉีดกันก่อนเพื่อให้ได้ทำงาน ถึงเวลาก็ไม่ยอมมาประชุมกัน กลับมาทำงานเถอะครับ อย่าให้อับอายขายหน้า เปลืองภาษีประชาชนไปมากกว่านี้เลย แฮชแท็ก สภาล่มนะคะ วันนี้เนี่ยประเด็นเรื่องของสภาล่มค่ะ ก็เลยเป็นที่พูดถึงในโลกออนไลน์เช่นเดียวกันนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อประเทศไทยตอนนี้เรากำลังกำลังอยู่ในภาวะวิกฤตนะคะ เราทราบดีค่ะว่าตอนนี้ประเด็นเรื่องของการบริหารจัดการวัคซีน การเตรียมพร้อมที่จะเปิดประเทศเนี่ยเราอยู่ในช่วงวิกฤตมากจริงๆ แต่ว่าณขณะนี้เนี่ยมีการประชุมสภา แต่ว่าก็มีจำนวนสสที่เข้าร่วมในการประชุมเนี่ยนะคะ ค่อนข้างจะน้อยเลย ตรงนี้สะท้อนอะไรหรือไม่นะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะ ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทาง เอ่อ พรรคพลังประชารัฐ เพราะว่าเขายังไม่ได้มาชี้แจงว่าที่มาน้อยเนี่ยมาเพราะอะไร หรือว่าพรรคภูมิใจไทยที่มาน้อยเพราะอะไร หรือสสต้องไปปฏิบัติงานหน้างานหรือเปล่าเลยไม่ได้มาประชุม เดี๋ยวตรงนี้รอความชัดเจนออกมาแล้วกันค่ะ ว่าจะมีการชี้แจงออกมาจากสสที่ไม่ได้มาร่วมในการประชุมวันนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสสจากทางฝั่งของภาครัฐบาลว่าสรุปไปไหนนะคะ ในการประชุมวันนี้เนี่ยทำไมถึงเกิดเหตุการณ์สภาล่มเกิดขึ้นได้นะคะ อันนี้ก็เป็นประเด็นที่วันนี้ถูกพูดถึงกันนะคะ